อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระชอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจะไม่ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
อืม โอมอนันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกืดกืดกืดอืม เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะ
เรือน่าอยู่ในริงไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้าปุ๊ อ้าวงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
แซมวันละมาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โห